สวัสดีครับณัฐแทรกเตอร์วังสามหมออุดรธานีครับ ครับวันนี้ครับนั่นก็รีวิวนะครับจัดส่งอีกหนึ่งรายการนะครับ ตัวนี้จะเป็นคูโบต้านะครับ แอล สามศูนย์ศูนย์แปด นะครับคูโบต้าสามสิบแรงม้าครับตัวนี้นะครับเป็นรถไถขนาดกลางนะครับรุ่นเล็กนะครับ เป็นตัวเริ่มต้นของตระกูล L เลยนะครับ ตัวนี้ อ่าตัวนี้นะครับเป็นรถนะครับเครื่องยนต์นะครับสามสูบ four wheel ขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับนะครับเครื่องยนต์สามสิบแรงม้านะครับ Direct Injection ครับเกียร์เป็นแบบ shuttle ข้างตัวนะครับ ตัวนี้นะครับนัดก็รีวิวจัดส่งนะครับ เป็นรายการแรกของวันนี้นะครับ ตัวนี้จัดส่งนะครับ ลูกค้าที่จังหวัดนครพนมนะครับ ตัวนี้จัดส่งลูกค้าที่จังหวัดนครพนมนะครับ ลูกหมากสองข้างนะครับ เปลี่ยนใหม่นะครับ พร้อมแถมท่อซิ่งหน้ากากให้เหมือนเดิมนะครับ ตัวนี้นะครับ สีทำใหม่รอบคันครับ ปรับสภาพนะครับ สวยๆพร้อมใช้งานนะครับ สมบูรณ์นะครับ ทุกระบบนะครับ ลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับ รถแทรกเตอร์มือสองแบบนี้นะครับ ก็สามารถโทรติดต่อสอบถามมาได้นะครับ ตัวนี้รีวิวจัดส่งนะครับ สังเกตได้ง่ายครับว่ารถจากร้านของเรานะครับ จะออกไปนะครับภายในเกตนะครับ ในสภาพนะครับ เดียวกันทั้งหมดนะครับคือเก็บงานพร้อมใช้นะครับสวยๆนะครับ ไฟทงไฟท้ายนะครับ เปลี่ยนใหม่นะครับ แขนหลังก็สามารถปรับตั้งได้นะครับ ตัวนี้ยางสวยนะครับ ยางดีสี่เส้นนะครับ ไปพร้อมกับอุปกรณ์นะครับสามชิ้นนะครับ มีโรตารี่ใหม่นะครับ จากค่ายสยามเซโตล่าขนาดหนึ่งเมตรหกสิบอีกหนึ่งตัวนะครับอ่ะช่างน้อยสตาร์ทได้เลยครับ ระบบไฟหน่อย ไป ขอบคุณนะครับ ลูกค้าเป็นอย่างสูงนะครับ ที่ไว้วางใจเลือกสั่งจองสินค้าจากทีมงานเรานะครับ ขึ้นรถเรียบร้อยนะครับ